สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ แหมสั่งสอนกันดีจังเลย อันนี้กูก็เห็นด้วยนะตาเป็ด กูเห็นด้วย เห็นด้วยกับมึงสั่งสอนลูกได้ดี หาแต่สิ่งดีๆให้ลูก ถูก นั่นคือคำว่าแม่ แต่มึงลืม ลืมว่ามึง มึงเพิ่งต่อว่าแม่ ให้คนอื่นไปด่าแม่มึง เหมือนกัน แม่มึงอ่ะ ก็อยากให้มึงได้ดี อยากให้มึงมีอนาคตที่ดี ไม่งั้นเขาไม่ส่งให้มึงเรียนหรอก จริงไหม พอมีครอบครัว เขาก็อยากให้ลูกมีครอบครัวที่ดี เหมือนมึงในตอนนี้มึงบอกว่าโอ้โห เนี่ยแฟนลูกมึงเนี่ยนะไม่ดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่ไม่นู่นนี่นั่นไม่โอ้โหไม่เสเพดีมากก็จริง มันจริง แม่ทุกคนอยากให้ได้แบบนั้น รวมทั้งแม่ของมึงด้วย รวมทั้งยายด้วยอยากให้มึงได้ดี อย่างที่มึงบอกว่าโดนครอบครัวบังคับ ให้แต่งงาน กับไอ้โซฟีที่มันไม่รู้หนังสือ อีสัตว์ มึงควรรับรู้ไว้มึงเลือกเอง ยายห้ามแล้วห้ามอีกห้ามแล้วห้ามอีก ก็ไม่ฟัง มันจะดีเหรอลูก มันเข้าคุกมาสองครั้งแล้วนะ มันไม่ดีมันหาคนอื่นดีไหม ไม่ได้รักคนนี้รักคนนี้จะตายอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้คนนี้หนูจะตายแล้ว เออ พอสรุปสุดท้าย พออยากจะเลิกบอกว่าโดนครอบครัวบังคับ โดนพ่อแม่บังคับ อีสัตว์ แหมมึงย้อนกลับไป กับโอ้อยากจะรี return ได้นะอยากให้มึงดูจังเลยตอนที่ พ่อแม่บอกให้เลิกเออมันไม่ดีหรอกลูก พอลูก ลูกอ่ะลูกของตัวเองอ่ะ เรียนหนังสือส่งให้เรียนหนังสือมีความรู้น่าจะได้ดีกว่านี้หน่อย น่าจะได้ผัวที่ดีกว่านี้ว่าง่ายๆอ่ะ มีความรู้กว่านี้หน่อย อันนี้อ่านหนังสือก็ไม่ออกเขียนหนังสือก็ไม่ออกแถมติดคุกมาแล้วสองครั้ง พ่อแม่ไม่มีใครอยากให้ได้หรอกแบบนี้ เหมือนมึงพูดเป๊ะเลย แต่พอตอนสุดท้ายมึงก็โทษพ่อโทษแม่อีสัตว์ หาว่าเขาบังคับมึงกดดัน กดดันให้มึงได้แต่งงานกับ คนที่ไม่รู้หนังสือ แล้วพอมาวันนี้มึงบอกว่าโอ้ถ้าเป็น ถ้าเป็นลูกมึงนะมึง ไม่ให้เข้าใกล้หรอกถีบออกเลย แม่มึงเนี่ยโอ้โหเป็นแม่ที่ดี ประเสริฐ ยายเนี่ยเป็นเป็นแม่ที่ไม่จริงใจครอบครัวนรก ไม่จริงใจกับมึงตรงไหน ไม่จริงใจกับมึงตรงไหน บอกให้มึงเอา เอาคนไหนอ่ะเขาอยากให้มึงได้ดีมีครอบครัวมีฐานะครอบครัวที่ดีไม่อยากให้มึงได้ ผัวขี้คุก ในความเป็นพ่อเป็นแม่อยากให้ลูกได้ดีทุกคน แล้วมึงมึงกลับบอกว่าพ่อแม่เนี่ยไม่จริงใจกับมึงครอบไม่มีใครจริงใจกับมึง คำคำนี้มึงควรเอาไปพูดกับลูกมึงได้แล้วนะ ว่ามึงก็ไม่ได้จริงใจกับลูกมึงเลยถ้าแบบนั้นน่ะ มึงไม่ได้จริงใจกับลูกมึงเลย เพราะว่ายายก็ทำเหมือนกันกับมึงอยากให้ลูกได้คนที่ดี จริงไหม แล้วมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่ว่าโอ๊ยต้องเปิดตัว มึงเคยไป มึงได้ไปฟังไหมอ่ะ เขาเรียกอ่ะเขาเรียกอ่ะอบรมอะอะไรอ่ะ ผู้ปกครองเหรอ ปีละสองครั้งน่ะ อืมครูเขาก็แจ้ง ครูเขาแจ้งว่า คบกันได้ แต่ห้ามจัดงานเอิกกระเลิก แต่มึงคงไม่จัดหรอกเพราะว่ามึงอ่ะมึงเคยบอกนี่ว่าลูกสาวมึงอ่ะไม่เอาค่าดอง ถ้าไม่เอาค่าดองมันหมายถึงอะไร ไม่มีคุณค่าค่ะไม่มีคุณค่า
บ่มีราคา
มันบ่มีราคานะนะ ให้เขาอันนี้ฟรีๆ สำหรับใน ชนบทนะเขาแข่งขันกัน จริงไหมตาเป็ด และตัวมึงเองมึงก็อยากได้ค่าดองนี่ แล้วพอลูกมึงล่ะมึงภูมิใจไหมได้ได้ค่าดองได้ค่าสินสอดสี่หมื่นน่ะ มึงก็ภูมิใจเขามาแต่งแล้วเนี่ยกูเนี่ยเมียแต่ง แล้วพอลูกมึงมึงบอกว่า ไม่จัดไม่แต่ง ให้เขาอยู่ด้วยกันไปเลย แล้วลูกมึงจะ เอาหน้าไป มีหน้าไปพูดกับใครได้บ้างไปพูดอวดใครได้บ้าง ให้มึงแต่งมึงแต่งเท่าไหร่วะค่าดองมึงเท่าไหร่อ่ะ เหมือนที่มึงไปบูลลี่ เหมือนที่มึงไปบูลลี่เขาว่าเขาไม่ได้แต่ง มึงยังไปบูลลี่เขาแล้วลูกตัวเองล่ะมึงยังบอกว่าไม่ให้แต่ง อืมให้ไปหยิกกินอยู่ด้วยกันเลย แม้ พูดออกมาได้ มันบ่งบอกถึงนิสัยมึงอะกลับกอกแล้ว พอพอถึงตัวเองโอ้ยลูกฉันเนี่ยอายุสิบเจ็ดแล้วสมควรมีแฟนได้แล้ว พาไปเที่ยวพาไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงไปด้วยกันเป็นเพื่อน จริงใจมากเลย อีสัตว์ พ่อแม่มึงเนี่ยไม่เคยจริงใจกับมึงเลยไปเอาแม้กระทั่งที่อยู่ผู้ชายให้มึงอ่ะ จริงไหม ไปเอาที่อยู่ผู้ชายให้มึง ไม่ใช่รักมึงเหรอไม่ใช่พ่อรักเหรอ มึงร้องไห้โทรร้องไห้อยากได้ที่อยู่เขา พ่อกับกูเนี่ยไปเอาที่อยู่ให้มึงไปเอาที่อยู่ผู้ชายให้มึง แต่มันก็ไม่เจอหรอกเพราะเขาไม่ชอบ วิ่งแจ้นหนีอ่ะ เขาไม่ชอบมึง มึงไปวิ่งไล่ตามกี่คนต่อกี่คน มันไม่ใช่ว่า โดนครอบครัวกดดันหรอกนะ มึงกดดันตัวเองไม่มีใครเอามึงไงมึงถึงได้เอาไอ้เนี่ยมันอ่านหนังสือไม่ออก มันเขียนหนังสือไม่ถูกมันถึงเอามึงอะ จริงไหมมึงไป มึงบอกว่าถ้าเป็นมึงเนี่ย มึงไม่มึงไม่วิ่งแจ้นไปหาเขาก่อนเหรอ ไม่ทำไม่ทำ แต่มึงวิ่งแจ้นไปอยู่กับเขาก่อนค่ะนู่นไปนอนเฝ้าโรงพยาบาลนู่น จริงไหม มันกลับกันทุกด้านทุกอย่างเลยนะ ครอบครัวนรกเอ้ยไม่จริงใจกูว่าเดี๋ยวนี้มึงเป็นแล้วนะ มึงเป็นครอบครัวนรกแล้วครอบครัวมึงอะ พูดอะไรอ่ะให้จำบ้างในสิ่งที่ตัวเองที่ตัวเองพูด สั่งสอนลูกอยู่แมปแมป พอแม่พอแม่บอกว่าพอแม่บอกให้มึงอ่ะมึงบอกว่าโอ้ยแม่นี่ใจร้ายแม่นี่ไม่จริงใจกับมึง แม่นอกไส้มึงจะเอาไปโหวตแม่อะไรนะ โถ มึงเคยสำนึกบุญคุณบ้างไหมทีตอนมึงมึงยังอยากให้ลูกมึงได้ดี มึงคิดดูนะยายซื้ออะไรให้มึง ซื้อเสื้อตาสมอไม่รักเหรอ ไม่จริงใจเลยเหรอ ในสิ่งที่มึงกระทำมึงควรสำนึก วันนี้ มึงรักลูกมึง มึงบอกอยากให้ลูกมึงได้ดี ถ้าไอ้พวกขี้ยาขี้เหล้า เล่นไพ่การพนันเนี่ย มึงเตะออกไปให้ไกลเลย ยายก็เหมือนกัน ยายก็เหมือนกัน เขาเตะออกไปแล้ว แต่มึงวิ่งไล่ ตะคุบตะคุบไว้อะ ติดคุกอีกด้วย ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ขี้ยาอย่างเดียวอะ อืม ทั้งติดคุกด้วย มึงยังเอา แล้วสุดท้ายยังมาโทษพ่อโทษแม่ว่า กดดันให้มึงเอา ให้มึงแต่งงานอีสัตว์ โถ่เอ้ย มึงก็ไม่ใช่ อายุน้อยๆแล้วนะ แต่งงานน่ะ อายุมึงไม่ใช่น้อยๆแล้ว พ่อแม่ให้เลือกเองทุกคน พอใจไม่พอใจ จริงไหม สุดท้ายโทษพ่อโทษแม่ว่า กดดัน โอ้ย แล้วอยากเป็นแม่ดีเด่นในตอนนี้อีสัตว์